ขอสวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Kititus Boonthaworn ชั้นม.5/1 เลขที่2จะขอมานำเสนอ ESP 32ครับ เป็นบอร์ดที่ครบจบในชิ้นเดียวครับ ในระบบ IoT ครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดที่ใช้ในพวกระบบ IoT ต่างๆครับ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีพอร์ตทั้งหมด 32 พอร์ตครับ ตามชื่อครับ และบอร์ดตัวนี้นะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ดังนี้ครับ โมดูล Wi-Fi ESP 32 รุ่น ESP ROM 32 โมดูล Wi-Fi บวก Bluetooth 42 แล้วก็ Touch แล้วก็ Temp เซนเซอร์ทำงานแบบ Dual Core ที่ความเร็ว 160 มิลลิเฮิรตซ์ มี SRM หรือ RAM นั่นเองครับ 512K ด้วยความจำ Flash สำหรับการอัปโหลดโปรแกรมขนาด 16 เมกะบิต มีขา GPIO 32 ขา ความละเอียดในการอ่านค่า ADC 12 บิตครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถเขียนโปรแกรมผ่าน Arduino IDE เหมือนกับ Arduino ธรรมดาต่างๆได้เลยครับ โมดูลรวม USB TTL และ ESP 32 ไว้ในตัวคล้ายกับ Node MCU ครับ ติดตั้งบอร์ดใน Arduino IDE และเสียบสาย USB แล้วก็รันโปรแกรมได้เลยครับ มีช่องสล็อตรองรับแบตเตอรี่ลิออน เช่น 18650 ครับ มีวงจรชาร์จแบตลิเธียมแบตเตอรี่ในตัวครับ และชาร์จที่กระแสไฟสูงสุด 500 มิลลิแอมป์ซึ่งตัวนี้นะครับ สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายได้ครับ เพราะมันจะมีแบตอยู่ในตัว แต่รุ่นนี้อาจจะมีบ้างเป็นบางรุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งขาแต่ละขาเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันเยอะอยู่ครับ อย่างเช่น ขานี้เป็นขาจ่ายไฟ VCC ขานี้เป็นขากาวนะครับ กาวก็คือไม่มีไฟกระแส0 0 โวลต์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ